สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคุณต้นไอทีที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับบอนสีและไม้มงคลเช่นเดิมค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีจะเชิญพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับ สิบ บอนสีที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าบอนสีสาวค่ะ เชิญพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมรับชมกันได้เลยค่ะ ว่าจะมีบอนสีสาวอะไรบ้างค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ลำดับที่หนึ่ง บอนสีสาวสงขลาค่ะ บอนสีสาวสงขลาเป็นบอนสีแบบกัดสี มีลักษณะใบคล้ายใบโพธิ์ เมื่อเขายังเด็ก พื้นใบจะมีสีเขียว มีเม็ดสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบ น้องจะมีกระดูกสีแดงตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ลักษณะใบเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะเป็นสีแดงอมชมพู มีเม็ดสีขาวใหญ่กระจายอยู่ทั่วใบ กระดูกและเส้นจะมีสีแดงอย่างชัดเจนค่ะ มีก้านสีน้ำตาลอมแดงค่ะ ลำดับที่สอง บอนสีสาวสันกำแพงค่ะ บอนสีสาวสันกำแพง เป็นบอนสีโบราณ เป็นบอนสีที่หายากค่ะ ลักษณะเป็นแบบกัดสี ตอนที่เขาเป็นเด็กพื้นใบจะมีสีเขียว บอนสีสาวสันกำแพง หลังจากที่มีการกัดสี พื้นใบจะมีสีชมพูเข้ม มีกระดูกและเส้นใบสีแดงอย่างชัดเจนเลยค่ะ น้องจะมีขอบใบสีเขียว มีพล่าสีเขียวอ่อนค่ะ บอนสีสาวสันกำแพงจะมีลักษณะใบ ทรงใบยาว ป้อมรูปไข่ ขอบใบหยักค่ะ บอนสีสาวสันกำแพง มีก้านสีเขียวเข้ม อมน้ำตาล มีสะพานหลังค่ะ ลำดับที่สาม บอนสีสาววาลิน บอนสีสาววาลิน จะมีลักษณะใบคล้ายใบโพธิ์ ลักษณะใบเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะมีสีขาวอมชมพู มีกระดูกและเส้นใบเป็นสีแดงค่ะ ลำดับที่สี่ บอนสีสาวบางแคค่ะ บอนสีสาวบางแค เป็นบอนสีชนิดกัดสีค่ะ เมื่อตอนที่เขาเป็นเด็ก พื้นใบจะมีสีเขียว ลักษณะเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะมีสีชมพู คล้ายๆลายหินอ่อนค่ะ จะมีกระดูกและเส้นใบเป็นสีชมพูเช่นกันค่ะ ลำดับที่ห้า บอนสี สาวคลองหลวงค่ะ บอนสีสาวคลองหลวง เป็นบอนสีแบบกัดสี พื้นใบจะมีการกัดสีจากสีขาว เป็นสีชมพู ส่วนหูใบ จะมีสีเขียวเข้ม มีกระดูกและเส้นใบ สีเขียวอมชมพู บอนสีสาวคลองหลวง ยิ่งโตเขาจะมีสีชมพูเข้ม สวยงามมากค่ะ ลำดับที่หก บอนสีสาวเชียงใหม่ค่ะ บอนสีสาวเชียงใหม่ ลักษณะใบเขาจะมีใบกลมๆค่ะ ลักษณะใบเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะมีสีเขียวอ่อน มีเม็ดสีชมพูกระจายอยู่ทั่วใบ มีกระดูกและเส้นใบเป็นสีแดงค่ะ บอนสีอันดับที่เจ็ด บอนสีสาวลำปางค่ะ บอนสีสาวลำปาง เป็นบอนสีแบบกัดสี ลักษณะใบเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะมีสีเขียว แต้มสีแดง หรือมีเม็ดสีแดงขนาดใหญ่กระจายอยู่ทั่วใบ มีขอบใบเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ ลำดับที่แปด บอนสีสาวชัยภูมิค่ะ บอนสีสาวชัยภูมิ เป็นบอนสีแบบกัดสี เมื่อตอนที่น้องยังเด็ก พื้นใบจะมีสีเขียว ลักษณะเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะมีสีชมพูเต็มใบ มีความสวยสดงดงามมากเลยค่ะ บอนสีอันดับที่เก้า บอนสีสาวเมืองสิงห์ค่ะ บอนสีสาวเมืองสิงห์เป็นบอนสีแบบกัดสีค่ะ ตอนเมื่อน้องเป็นเด็ก พื้นใบจะเป็นสีเขียว จากสีเขียวจะมีการกัดสีเป็นสีชมพู และจากสีชมพู ก็จะมีการกัดสีเป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ ส่วนขอบใบจะมีสีเขียว ด้านบนของปีกใบที่เรียกว่าหว่างหู จะมีสีเขียวสดเลยค่ะ ลำดับที่สิบ บอนสี สาวโพธารามค่ะ น้องเป็นบอนสีใบยาว เป็นบอนสีชนิดกัดสี จะมีการกัดสีจากพื้นใบสีเขียว เป็นสีขาว เขาจะมีกระดูกและเส้นใบเป็นสีเขียวอย่างชัดเจนค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับบอนสีทั้ง สิบ ชนิดที่ขึ้นต้นด้วยบอนสีสาว จะเห็นว่าบอนสีสาวทั้ง สิบ ชนิด เป็นบอนสีที่มีความสวยสดงดงามมากค่ะ แต่ละชนิดมีลายใบที่สวยสดงดงามแตกต่างกันไปค่ะ แอดมินหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่รักบอนสีทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณความรู้ดีๆจากอินเทอร์เน็ต ภาพทุกภาพจากเพจต่างๆ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปและเป็นกำลังใจให้กับแอดมินช่องคุณต้นไอทีมาตลอดค่ะ หากมีคำถามหรืออยากแชร์ความรู้ใดๆ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ คำถามไหนที่แอดมินไม่ทราบ ก็จะพยายามไปหาข้อมูลค้นคว้ามาตอบให้นะคะ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินช่องคุณต้นไอทีด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ